สวัสดีค่ะ คืนนี้แค่เรื่องเล่าขอพาคุณเข้าไปในห้องที่ฉันเคยอยู่ ห้องของเขา คนที่ฉันยังเรียกในใจว่าแฟนเก่า ทั้งที่ทุกอย่างจบไปนานแล้ว ถ้าคุณกำลังฟังอยู่คนเดียว ขอให้ปิดไฟ หายใจลึกๆ แล้วตั้งใจฟังเรื่องจริงของฉันให้จบ เพราะหลังจากนี้คุณอาจไม่อยากเปิดประตูห้องใครในตอนดึกอีกเลย ฉันชื่อเมษา อายุ 28 ปีที่แล้วฉันเลิกกับพีท เราอยู่คอนโดเดียวกันชั้น 22 เขาติดงาน เขาเงียบ เขาไม่ค่อยอธิบายอะไร ส่วนฉันพูดมาก คิดมาก และไม่กล้าบอกความรู้สึกตรงๆ เราห่าง ร้าง แล้ววันหนึ่งเราก็เลิกกันประโยคเดียว เราไปต่อกันไม่ไหว เขาพูดเหมือนคนปิดไฟโดยไม่เหลียวหลัง ส่วนฉันยืนอยู่ในความมืดนั้นนานมากกว่าจะชิน ฉันย้ายออก แต่ยังมองเห็นไฟระเบียงห้องเขาทุกคืนเวลาขับรถกลับบ้าน มันเหมือนแผลที่มีไฟฉายส่องตลอดเวลา ยิ่งพยายามลืม ยิ่งสว่างแสบตา จนคืนหนึ่ง ฝนตก กลิ่นฝนจากถนนลอยเข้ามาในรถ ตอนจอดติดไฟแดง ฉันเหลือบเห็นระเบียงห้องเขาผ้าม่านสีเทาไหวเบาๆ เหมือนมีใครยืนอยู่หลังผ้า แล้วหันมาทางถนนพอดี ใจฉันสั่นแบบไม่มีเหตุผล จากไฟแดงครั้งนั้น ฉันหันรถกลับ มุ่งหน้ากลับไปคอนโดที่ฉันสัญญากับตัวเองว่าจะไม่ไปอีก
ฉันขึ้นลิฟต์อย่างคนจำแผนผังอาคารด้วยร่างกาย ความทรงจำทำงานดีกว่าปฏิทิน ลิฟต์เปิดตรงหน้าห้อง 2227 ประตูสีเข้ม รอยขูดเล็กๆ จากวันย้ายของยังอยู่ ฉันมีกุญแจสำรอง ใช่ ฉันรู้ว่ามันผิด แต่ฉันยังเก็บไว้ ฉันจงใจไม่คืนมันในวันสุดท้าย ฉันอยากมีข้ออ้าง กลับไป เอาคืนสักวัน แต่ไม่เคยกล้าจนคืนนี้ ฉันเสียบกุญแจ มือเย็นจนสั่น เสียงคลิกดังเบามาก เหมือนกลืนเข้าไปในลิ้นชักความทรงจำ ประตูเปิด ฉันไม่เปิดไฟ ฉันเดินเข้าไปช้าๆ ห้องยังหอมกลิ่นเดิม กลิ่นน้ำยาปรับผ้านุ่มที่ฉันเคยเลือกให้เขา กลิ่นกาแฟคั่วอ่อนที่เราชอบต้มตอนเช้า ทุกอย่างเหมือนเดิม แต่เงียบกว่าเดิมมาก ฉันถอดรองเท้า แล้วเดินเท้าเปล่า พื้นเย็นจนขนลุก อากาศในห้องเหมือนกดปุ่มหยุดเวลา เงาเฟอร์นิเจอร์ทาบไปทางเดียวกับคืนฝนตกเสมอ ฉันเดินผ่านโต๊ะทำงาน ภาพถ่ายในกรอบ ยังเป็นรูปเราสองคนที่ชายหาด พีทยิ้มแบบผู้ชายที่ไม่เคยยิ้มเต็มปาก ส่วนฉันยิ้มกว้าง เหมือนพยายามแทนที่ความเงียบของเขาด้วยรูปปากของฉัน ทุกครั้งที่เห็นรูปนี้ ฉันอดแคะความผิดของตัวเองไม่ได้ ฉันอยากให้เขาเป็นอีกแบบ อยากให้เขาพูด อยากให้เขาจับมือฉันมากขึ้น แต่ฉันไม่เคยขอ ฉันชอบทายใจ และแพ้ทุกครั้ง
ฉันวางกระเป๋าไว้บนโซฟา ยืนฟังเสียงฝนกระทบกระจก ผ้าม่านเทาไหวแผ่วเหมือนหายใจ ฉันเดินเข้าไปใกล้ หยุดตรงหน้าม่าน มือยกขึ้นโดยไม่ตั้งใจ ลมหายใจฉันไปปะทะผ้า เกิดความอุ่นเล็กๆที่ปลายจมูก แล้วฉันได้ยิน เสียงหายใจอีกจังหวะหนึ่ง ไม่ใช่ของฉัน มันเบา ลึก นิ่ง เหมือนใครสักคนยืนอยู่หลังม่าน และพยายามไม่ให้ฉันได้ยิน ฉันค่อยๆแหวกผ้าม่านออก ไม่มีใคร มีเพียงกระจกฝ้าๆจากไอน้ำฝน เงาของฉันซ้อนกับเมืองที่เบลอเป็นแสงดวงเล็กๆ สะท้อนในบานกระจกเหมือนท้องฟ้าที่หลุดเข้ามาอยู่ในห้อง พอผละออก สันหลังฉันชาลงอย่างฉับพลัน เหมือนมีสายตาคู่หนึ่งมองจากโซฟา ฉันหันไป ไม่มีใคร แต่อีกครั้ง ฉันได้ยิน หายใจ ข้างหูขวาใกล้มาก จนรู้สึกได้ถึงไอน้ำลมหายใจนั้นแตะใบหู เมษา เสียงแผ่วมาก จนไม่ใช่คำพูด แต่เป็นความคิดที่ฮัมอยู่ในอากาศ ฉันหัวเราะในคอเบาๆ เพื่อลดความกลัว <sighs> เลิกคิดมากสักที ฉันพูดกับตัวเองแบบที่เคยทำเสมอ ฉันเดินตรงไปห้องนอน เขายังปูผ้าปูนอนสีขาวอย่างที่ฉันชอบ รอยยับตรงขอบเตียงด้านซ้ายบอกว่าคนคงนั่งอยู่นาน ฉันนั่งตรงนั้น ลูบผ้าช้าๆ ไฟจากถนนลอดทะลุม่านเข้ามาเป็นเส้นบนผืนผ้า ฉันเอนตัวลง สูดลมหายใจลึกๆ กลิ่นเดิมๆ เหมือนโอบตัวฉันไว้ มันไม่ใช่กลิ่นโรแมนติกแบบโฆษณา แต่มันคือการกลับบ้านของประสาทสัมผัส นุ่ม อุ่น และซ่อนอะไรไว้ใต้ผืนผ้าเหมือนความลับที่ไม่อยากพูด ฉันไม่ได้ตั้งใจจะนอน แต่เปลือกตาหนักลงโดยไม่รู้ตัว เสียงฝนนอกหน้าต่างกลายเป็นจังหวะคงที่ เหมือนเมโทรนอมของความคิดถึง ฉันหลับไป แล้วฝัน ฝันว่าฉันยืนอยู่หน้าห้องนี้ เคาะประตูเบาๆ และพูดชื่อเขา พีท เปิดให้หน่อยดิ ไม่มีคำตอบ ฉันเคาะอีกครั้ง จนประตูค่อยๆ เปิดจากข้างในเอง เงามืดในห้องถอยหลังเหมือนมีคนดึงม่านดำออกจากเวที แล้วฉันเห็นตัวเอง นั่งอยู่ตรงเตียง ก้มหน้า เอียงหัว เหมือนกำลังฟังบางอย่าง ฉันอยากเรียกเธอ แต่ภายในฝันนั้น ฉันรู้ว่า ถ้าฉันเรียก เธอจะหันกลับมาพร้อมหน้า ที่ฉันไม่อยากเห็น ฉันถอยออกมา ตื่นพร้อมเสียงฝนที่แรงขึ้น
ฉันลืมตาในความมืดที่นุ่มเหมือนกำมะหยี่ ใจเต้นแรงโดยไม่มีเหตุผล ฉันลุกขึ้นไปที่ครัวเพื่อเปิดไฟอุ่นๆ แต่มือหยุดกลางอากาศ มีแสงวูบหนึ่งจากโต๊ะทำงาน ฉันหันไป กรอบรูปชายหาดวางอยู่เหมือนเดิม แต่มีอะไรบางอย่างบนกระจก เลอะเป็นรอยฝ้า เหมือนรอยปลายนิ้วลากเป็นเส้นโค้งวน ฉันเดินเข้าไปใกล้ หัวใจฉันชะงัก รอยนั้นไม่ได้เป็นเส้นไร้รูปทรง มันเป็นตัวอักษรเล็กๆ คล้ายตัวพิมพ์แป้นพิมพ์ อยู่กับฉันก่อน ฉันยืนค้าง เหมือนเวลาหยุดลงบนสันจมูก ฉันรู้ว่าเสียงนั้นเป็นของเขา ถ้าไม่ใช่เขา เขาก็คงอยากให้เป็นของเขา ฉันเดินย้อนกลับไปที่เตียง ช้าและยอมแพ้ ก็ได้ แค่คืนนี้คืนเดียว ฉันพูดกับความมืด แสงส้มจากเมืองค่อยๆ เคลื่อนไหวบนผนัง เหมือนรูปร่างของคนเดินบนถนนไกลๆ ฉันเอนตัวลงอีกครั้ง คราวนี้ฉันรู้สึกชัดเจนว่า ที่นอนยวบลงข้างฉัน เล็กน้อย เหมือนมีใครนอนด้วย น้ำหนักห่มผ้าคลุมลงบนหน้าอกแบบที่ฉันคุ้นเคย ลมหายใจที่ไหลผ่านท้ายทอยทำให้ฉันหลับตา ฉันไม่ถามว่าใช่เขาหรือเปล่า ฉันแค่ยอมรับว่าคืนนี้ ฉันไม่อยากอยู่คนเดียว ระหว่างครึ่งหลับครึ่งตื่น เสียงสายฟ้าไกลๆทำให้สิ่งที่ปกติถูกปิดกั้นเปิดออก ฉันจำได้ว่าฉันเคยทะเลาะกับเขาค่อมหนึ่ง ฝนก็ตกแบบนี้แหละ ฉันพูดคำแรง บอกเลิกด้วยอารมณ์ ฉันออกมาคล้องชนกรอบรูปตกพื้น กระจกแตก เขาวิ่งตามมาถึงหน้าลิฟต์ แต่ประตูก็ปิดพอดี ฉันลงไปที่ลานจอดรถ น้ำบนพื้นถนนสะท้อนหน้าไฟรถเหมือนดวงตานับร้อย ฉันขับออกไปเร็วมาก ร้องไห้จนโทรศัพท์หล่นข้างเบาะ ฉันก้มลงคว้า และนั่นคือวินาทีที่ล้อฉันเฉลไปกินขอบถนน เสียงเหล็กกระทบคอนกรีตดังแสบแก้วหู กลิ่นเหล็กไหม้คละคลุ้ง ท้ายรถหมุน ตัวฉันเบาเหมือนถูกยกขึ้นกลางอากาศ จากนั้นทุกอย่างก็มืด
ฉันลืมตาในห้องเดิมของเขาหลังความมืดนั้น แล้วหลังจากวันนั้น ฉันก็กลับมาที่นี่หลายครั้ง ครั้งแรกฉันคิดถึง ครั้งต่อมาฉันหาเหตุผล ทุกครั้งฉันบอกตัวเองว่าแค่คืนนี้ และจะไม่กลับมาอีก แต่ฉันกลับมาเสมอ และทุกครั้งฉันรู้สึกเหมือนมีใครรออยู่ในห้องนี้เสมอ ไม่ว่าเขาจะกลับดึกแค่ไหน ไม่ว่าไฟในห้องจะดับหรือสว่าง ความอุ่นของผ้าห่ม ความลึกของที่นอนข้างฉันไม่เคยหายไป คืนนั้นต่างออกไป พอตี 2พอดี เสียงโทรศัพท์สั่นบนโต๊ะข้างเตียง ฉันสะดุ้ง หยิบขึ้นมา จอว่างเปล่า ไม่มีหมายเลข ไม่มีการแจ้งเตือน ฉันแน่ใจว่าไม่ได้พกโทรศัพท์มา ฉันอาจหยิบเครื่องของเขา แต่ในมือฉันกลับเป็นความเย็นของอากาศเปล่าๆ เหมือนฉันเพียงจำการหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาได้ ทั้งที่ไม่มีอะไรอยู่เลย ฉันวางมือลงช้าๆ และได้ยินเสียงกุญแจประตูห้องดังคลิกหนึ่งครั้ง ประตูเปิด เสียงฝนไกลๆตามเข้ามา คนเดินเข้ามาอย่างเงียบ เขาวางร่มอย่างที่เคยวางทุกครั้ง แล้วหยุดยืนอยู่ที่เดิมหน้าเตียง ฉันอยากเรียกชื่อเขา แต่ลำคอฉันไม่มีเสียง ฉันทำได้แค่ยกมือออกจากผ้าห่มช้าๆ ลมหายใจของคนตรงหน้าสั่นวูบเดียว เหมือนคนเจออะไรบางอย่างที่รอคอยมานาน เขาไม่เปิดไฟ เขาเดินอ้อมเตียง แล้วนั่งลง น้ำหนักยวบลงมากกว่าที่ฉันรู้สึกตอนก่อนหน้า ร่างกายเขาอุ่นและมีกลิ่นน้ำฝนจางๆ เขาวางมือบนที่นอนด้านที่ว่างเหมือนจับขอบผ้าไว้ เมษา ถ้าเธอยังอยู่ ขอให้ฉันรู้สึกเธอสักครั้ง หัวใจฉันเกร็งแน่น ฉันขยับตัวเข้าไปใกล้เขาเองโดยไม่รู้ตัว แขนของฉันเหมือนไม่มีน้ำหนัก แต่ฉันรู้สึกได้ถึงขอบลำตัวเขา ผ่านผืนผ้าบาง และตอนนั้นเอง เขาก็ยกมือขึ้นอย่างแผ่วเบา กวาดไปในอากาศเหมือนคนคลำหาสิ่งบางสิ่ง และมือเขาก็หยุดอยู่ตรงจุดที่ฉันกำลังอยู่ เขาสูดลมหายใจลึกๆ สายลมอุ่นๆนั้นพัดผ่านกลางอกฉัน ตรงนี้ใช่ไหม เขากระซิบกับความว่างเปล่า ฉันตอบในใจว่าใช่ แต่ไม่มีเสียงใดออกจากปากฉัน
คืนต่อๆมา ฉันก็ยังมา ฉันนอนบนเตียงเดียวกันกับเขา ฟังเสียงลมหายใจของเขาจากด้านหลัง ช่วงไหล่เขาขยับขึ้นลงช้าๆตามจังหวะเดิม เหมือนเครื่องหมายวรรคตอนของชีวิตที่ฉันหลุดหายไป ฉันเริ่มชินกับความเงียบยาวๆระหว่างเรา มันไม่อึดอัดอีกต่อไป เพราะตอนนี้ความเงียบคือการสนทนาที่ตรงที่สุด ฉันจากไปโดยไม่บอกลา และเขารักฉันโดยไม่พูดคำว่ารัก เราเจอกันอีกครั้งโดยไม่ต้องเอ่ยประโยคใดๆ แต่เมื่อคุณเดินถอยหลังจากความจริงนานเกินไป ความจริงจะตามมาด้วยรูปแบบที่ตรงและคมกว่าปกติ เช้าวันหนึ่ง ฉันตื่นเช้ากว่าทุกครั้ง แสงแดดลอดเข้ามาใต้ม่านเป็นแถบยาว พีทไม่อยู่ในห้อง เขาออกไปนานแล้ว ฉันลุกขึ้นยืน รู้สึกว่าพื้นห้องเย็นน้อยลง อาจเพราะดวงอาทิตย์ ฉันเดินไปที่มุมห้องที่ฉันไม่เคยสนใจ มีกล่องไม้เตี้ยใกล้โต๊ะทำงาน ผ้าเช็ดหน้าสีขาวพับเรียบร้อยวางอยู่บนฝา ฉันคุกเข่าลง มองใกล้ๆ เนื้อไม้มีกลิ่นหอมจางๆ เหมือนธูปที่ดับสนิท ฉันเอื้อมมือไปสัมผัส มือฉันลอดผ่านฝาไม้เหมือนผักกาด ฉันชะงัก ดึงมือกลับ มองอีกครั้งจึงเห็นตัวหนังสือเล็กๆ ที่สลักอยู่ด้านหน้า ว่าเมษา ตัวอักษรง่ายๆ แบบเดียวกับชื่อฉันบนเอกสารทุกใบในชีวิต ฉันเงยหน้าขึ้นช้าๆ จนเห็นรูปถ่ายเล็กๆ ที่พีทวางไว้เหนือกล่อง เป็นรูปฉันยิ้มที่ชายหาด รูปเดียวกันในกรอบบนโต๊ะทำงาน แต่รูปเล็กนี้มีผ้าดำคาดมุม แสงแดดห้องบ่ายตกบนกระดาษทำให้ฉันเห็นเงาภาพฉันบนกระดาษชัดพอที่จะรู้ว่า ฉันไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้แบบคนเป็น ฉันอยู่ในรูปนี้ อยู่ในชื่อบนกล่องนี้ และอยู่ในห้องนี้แบบที่คนเป็นอยู่ไม่ได้ ฉันถอยจนแผ่นหลังชนกำแพง ภายในเงียบจนเสียงหัวใจตีก้องเหมือนอยู่ในถ้ำ วันนี้ฉันไม่ได้มาแอบเขา เพราะไม่มีอะไรให้แอบอีกแล้ว พีทรู้มาตลอดว่าฉันอยู่ เขาเฝ้ากล่องนี้ พูดกับอากาศ วางดอกไม้ เปลี่ยนน้ำในแก้วลึกๆทุกสัปดาห์ เขายังคงกลับบ้านมาทักฉันที่เตียง เฝ้าความว่างเปล่าเหมือนเฝ้ากองไฟที่ไม่ดับลง เขาอยู่กับฉันต่อ ตามคำขอในคืนฝนตกคืนนั้น ฉันเดินไปนั่งปลายเตียง ที่ฉันเคยนั่งและร้องไห้ครั้งสุดท้ายก่อนอุบัติเหตุ ภาพตัดกลับอย่างเฉียบพลัน ล้อรถหมุน ไฟหน้ากวาดน้ำฝน ลมหายใจฉันหายไปครู่ยาว โลกมืดสนิท แล้วห้องนี้ค่อยๆ สว่างช้าๆ เหมือนคนเปิดม่านทีละชั้น ฉันกลับมาที่นี่ทันทีหลังจากนั้น แปลว่าฉันไม่เคยไปที่ไหนเลย นอกจากกลับบ้านหลังเดิม ในสภาพที่เบากว่าผ้าขนหนูที่ตากไว้ปลายเตียง คืนนั้นฉันทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาตลอดหลายเดือน ฉันยืนที่ปลายเตียงตอนพีทกลับมา เขาปิดประตูและถอนใจยาวเงียบๆ เขามองไปทางกล่องไม้ ฉันรู้ว่าเขากำลังรวบรวมแรงใจจะทักฉันเหมือนเดิม ฉันจึงก้าวไปข้างหน้า และครั้งนี้ฉันพยายามจะเป็นคนทักก่อน ฉันนั่งลงบนขอบเตียงที่เขานั่งประจำ ใบหน้าเราอยู่ห่างกันแค่คืบ เขามองทะลุฉันไปยังผนัง แต่อยู่ๆสายตาเขาก็เปลี่ยน เขากระพริบตาเหมือนคนเห็นอะไรบางอย่างวูบหนึ่ง ริมฝีปากเขาขยับ เมษา ฉันตอบโดยใช้วิธีเดียวที่ฉันพอทำได้ ฉันยกมือลูบหลังมือเขาช้าๆ เมื่อปลายนิ้วฉันสัมผัสผิวเขา ฉันเห็นขนแขนเขาลุกวาบ เขาเผยยิ้มเล็กๆ อย่างเจ็บปวด อยู่จริงๆ ใช่ไหม ฉันไม่ได้ตอบเป็นคำ แต่ฉันเอนตัววางศีรษะบนไหล่เขา ในแบบที่ฉันเคยทำเสมอเวลาเหนื่อย เขาพยักหน้าชัดๆ ครั้งแรกในรอบหลายเดือน และพูดกับอากาศที่เป็นฉัน ขอบคุณที่กลับบ้าน หลังจากคืนนั้น เราเริ่มอยู่ด้วยกันอย่างคนที่ไม่ต้องแก้ปัญหาอะไรแล้ว ฉันไม่งอน เขาไม่เงียบ ทุกอย่างใช้ได้ เพราะเราไม่ต้องข้ามสะพานที่เคยพังอีก สะพานนั้นคำพูดที่ไม่เคยพูด คำขอโทษที่ไม่มีใครยอมเริ่ม มันถูกรื้อไปในคืนที่ฉันหายใจครั้งสุดท้าย เหลือเพียงทางเดินสั้นๆ จากประตูถึงเตียง และจากเตียงถึงกล่องไม้
แต่เรื่องเล่าที่ดีต้องมีปลายทาง ตอนเช้าวันเสาร์หนึ่ง พีทแต่งตัวเรียบร้อยผิดปกติ เขาเปิดผ้าม่านให้แสงเช้าทั้งบานเข้ามา สายลมอุ่นพัดผ้าม่านให้เกิดรูปทรงคล้ายคนยืนยิ้ม เขานั่งลงหน้าเตียง และพูดเหมือนบอกข่าวสำคัญกับคนทั้งห้อง ฉันจะย้าย หัวใจฉันตกวูบลึกกว่าทุกครั้ง บริษัทให้ไปต่างประเทศปีหนึ่ง อาจนานกว่านั้น เขาหันไปมองกล่องไม้ เดี๋ยวฉันพาเธอไปด้วยนะ เขาพูดพร้อมยิ้มบางๆ เจ็บๆ หรือเธออยากอยู่ที่นี่ เขาถามกับเงียบๆ ฉันไม่ตอบ ฉันไม่รู้ว่าคนอย่างฉัน ไปยังไง
แต่ฉันรู้ว่าการผูกตัวเองไว้ที่นี่ อาจเป็นการกักขังเขาโดยไม่ตั้งใจ คืนนั้น ฝนตกอีกครั้ง เสียงฝนเหมือนคืนแรกที่ฉันกลับมา ฉันยืนที่ระเบียงหลังผ้า ผ้าละเลียดแก้มฉัน และทำให้ฉันกลายเป็นเงาของบ้าน เขานอนหลับ โดยที่มือยังวางไว้ตรงที่ฉันมักวางศีรษะ ฉันเดินไปนั่งข้างๆอยู่นานมาก จนฝนกลายเป็นหมอก ฉันมองหน้าเขาในระยะความทรงจำที่ชัดพอเพียง และพึมพำกับตัวเองคำที่ฉันไม่เคยพูดในตอนเป็น ยังอยู่ รักนะ เสียงนั้นไม่ได้ออกจากปาก แต่มันเต็มห้องจนฉันคิดว่าเขาต้องได้ยิน เขาขยับตัวเล็กน้อย ราวกับตอบฉัน แล้วฉันก็ลุก เดินไปที่กล่องไม้ คุกเข่าเหมือนคนกำลังจะขอพร ฉันก้มหน้าลง จนหน้าผากแทบแตะไม้ และในวินาทีที่คิดว่าฉันจะร้องไห้อย่างคนเป็น ฉันกลับรู้สึกสงบอย่างไม่เคยรู้สึกมาก่อน ความสงบที่ไม่ได้มาจากการได้อยู่ต่อ แต่จากการยอมรับว่าการจากกันก็เป็นรูปแบบหนึ่งของการรัก ตอนเย็นวันถัดมา เขาเรียกรถ เขายืนมองห้องนานกว่าปกติ เขาปิดไฟทีละดวง เหลือเพียงไฟโคมตรงหัวเตียง ฉันยืนอยู่ตรงประตู เฝ้าดูเขาเหมือนทุกครั้งที่เขาเฝ้าฉัน เขายกกล่องไม้ขึ้นอย่างระมัดระวัง ห่อด้วยผ้าขาวและกอดไว้แน่นอก ไปกันนะ เขาพูดกับความเงียบและยิ้มเล็กน้อย ฉันก้าวตามเขาออกไปสู่โถงทางเดิน เสียงรองเท้ากระทบพื้นสะท้อนเบาๆ เหมือนเสียงเวลาที่ถูกบันทึกซ้ำอีกครั้ง ฉันยืนหน้าลิฟต์กับเขา ลิฟต์เปิด อากาศเย็นข้างในไหลออกมาชนหน้าเรา เขาก้าวเข้าไป ฉันยืนอยู่ที่เส้นกั้นนั้น เส้นบางๆระหว่างห้องกับที่ที่ไม่มีอะไรยึดเกี่ยว ฉันลังเล พอเงยหน้าขึ้น เขาก็มองตรงมาที่ฉัน ราวกับรู้ตำแหน่งแม่นยำ เมษา เขาเรียกชื่อฉันครั้งสุดท้ายในห้องนี้ ฉันยิ้ม รอยยิ้มที่เขาบอกว่าเหมือนแสงไฟในตู้ปลา แล้วก็ถอยหนึ่งก้าวให้ประตูลิฟต์ค่อยๆปิดลง
ฉันกลับเข้าห้อง วางมือบนผนังที่เย็นลงทุกที เมื่อไม่มีลมหายใจมนุษย์ ฉันเดินไปที่เตียง นั่งลงและฟังเสียงที่ค่อยๆเงียบไปของตึกทั้งหลัง ฉันรู้ว่าวันนี้ ฉันจะไม่กลับมาอีก ห้องนี้เป็นของเขามาตลอด ต่อให้ฉันอยู่หรือไม่อยู่ก็ตาม ฉันลุกขึ้น เปิดม่านทั้งบาน เมืองข้างนอกสว่างกว่าที่ฉันคิด ดาวดวงเล็กๆ ของคอนโดอื่นกระพริบตอบ เหมือนคนส่งไลน์สั้นๆ บอกลากัน ฉันหันกลับไปมองกรอบรูปบนโต๊ะทำงานเป็นครั้งสุดท้าย แล้วเดินสู่ประตู เสียงล็อกประตูดังคลิกเดียวเบาๆ อย่างที่เคย ฉันยิ้มให้ความทรงจำของตัวเอง แล้วหายไปพร้อมกลิ่นฝนที่จางลงเรื่อยๆ ในโถงทางเดิน นี่คือเรื่องของฉัน ผู้หญิงที่ยังกลับไปห้องของแฟนเก่าอยู่ทุกคืน จนวันหนึ่งฉันยอมรับว่าที่กลับไป ไม่ใช่เพราะเขาทิ้งฉัน แต่เพราะฉันยังไม่ยอมปล่อยมือจากตัวเอง เมื่อฉันปล่อยมือ ฉันก็เบาพอที่จะไปต่อได้ ไม่ใช่ไปกับใคร แต่ไปกับความจริงว่าความรัก บางครั้ง คือการยืนอยู่แค่ตรงหน้าประตูลิฟต์แล้วเลือกยิ้มให้กันครั้งสุดท้าย ถ้าคุณกำลังฟังอยู่คนเดียวในห้อง ลองมองไปรอบๆ ตอนนี้ คุณอาจจะได้ยินเสียงบางอย่างที่ไม่เคยตั้งใจฟัง เสียงลมหายใจของใครสักคนในความทรงจำคุณ เสียงนั้นอาจจะไม่ได้จะหลอกคุณ แต่อยากให้คุณยอมรับเหมือนที่ฉันทำคืนนี้ ขอบคุณที่ฟังจนจบ หากชอบเรื่องนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม แค่เรื่องเล่า และคอมเมนต์บอกฉันหน่อย คุณเคยมีห้องของใคร ที่ยังกลับไปในใจทุกคืนไหม เจอกันตอนหน้า ฝันดีค่ะ และอย่าลืมล็อกประตูก่อนนอนนะ คืนนี้